เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกันดีกว่าประจำเช้าวันศุกร์ที่ 6 มีนาคม 2020 ก็ปรากฏว่าดาร์บี้เคาน์ตี้ครับเปิดไพพาร์คต้อนรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดครับแล้วก็แพ้ให้กับแมนยูไป 0-3 ครับเกมนี้ทีมเยือนแมนยูได้ 3 ประตูจากลุคชอครับนาทีที่ 33 โอดิอิกาโลนาทีที่ 41 แล้วก็อิกาโลครับยิงประตูที่ 2 ของตัวเองในนาทีที่ 70 นะฮะก็เป็นแมนยูที่บุกมาคว้าชัยเหนือแกะเขาเหล็กดับบี้เคาน์ตี้ไปได้ครับก็เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายอีกหนึ่งฤดูกาลนะสำหรับแมนยูไนเต็ดจะไปได้แค่ไกลได้แค่ไหนก็ต้องตามดูกันต่อไป ซึ่งในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะเตะในช่วง 21 มีนาคม 2020 ครับประมาณปลายเดือนนี้นี่เองฮะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ 8 ทีมสุดท้ายครับใครเจอกันบ้างก็จะมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับได้เล่นในบ้านเจอกับไอปืนใหญ่อาร์เซนอลทางนิวคาสเซิลครับเล่นในบ้านพบกับทางแมนซิตี้นอริชซิตี้จะเจอกับแมนยูไนเต็ดและก็เลสเตอร์ซิตี้พบกับทางสิงห์บลูเชลซีนั่นเองโอ้โหน่าดูกันทุกคู่เลยนะเนี่ย